สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไร
ยังมีทองเหลือใช่ไหมคะ อลิสค่ะ
คุณอลิสทำอาชีพอะไรคะ
ตอนนี้เอ่อทำช่อง TikToker ชื่อเพจว่าอลิสเจ้าของคาเฟ่ค่ะ
โอ้ เป็นเจ้าของคาเฟ่
ซึ่งไม่ใช่ด้วย
คาเฟ่ที่ไหนคะ
เป็นคาเฟ่ใน TikTok ค่ะ
ผู้คนเข้าใจผิดหมดเรื่องจริง
คือเปิดคาเฟ่ใน TikTok ขายขายอะไรคะ
ไม่ไม่ได้ขายค่ะ ทำเล่นๆใน TikTok ค่ะ
โอเคค่ะ โอเค เปิดคาเฟ่ทำเล่นๆใน TikTok แล้ว
นั่งรถมากับเพื่อนเพิ่งบอกเพื่อนเองค่ะ ว่าวันนี้จะมาเอาทอง
จริงเหรอคะ
จริง
พูดเหมือนกับทุกคนที่มาที่นี่เลยค่ะ มอบเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ อย่างขอซื้อต่อด้วยนะคะ คุณซื้อมาเท่าไหร่คะ คุณทำไมคุณพกทองมาตลับหนึ่งด้วยที่คุณใส่
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอคะ อี โอเค ใครกันคะเป็นคนคิดว่ามี่จะทองหมดและพกทองมาขายให้ ขอบคุณนะคะ พกมาขายด้วยขอบคุณค่ะ โป่งทั้งคู่แยกไม่ออกเลยค่ะ คุณเลือกเลยคุณจะเอาอันไหนคะ
เฮ้ย
คุณเอาไปเลยค่ะ
พี่อลิเลือกดี
มีนึกแล้วล่ะว่าคุณต้องหยิบอันนี้ เส้นเล็กเหมาะกับคุณนะคะ เวลาสามวินาทีหนึ่งสองสามจบค่ะ
เส้นใหญ่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทั้งคู่นะคะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ๆไม่อยากจะเชื่อ
อันนี้ฝากไว้หน่อยนะคะ